พระอาการครับการเผยแผ่พุทธวจชนะเนี่ยครับมันจะสวนทางหรือว่าประเพณีนิยมที่เราได้ปฏิบัติมาเป็นพันปันปีอ่าถ้าหากว่าเราไปเผยแผ่พุทธนะซึ่งเป็นพุทธวจักรโอษฐ์ <c oughs> มันก็จะสวนทางกับขนธรรมเนียมประเพณีที่เคยมีมาเป็นพันปันปีอ่าที่เช่นว่าการสวดพระอาทิตยธรรมศพที่ชาวพุทธ <c oughs> ในประเทศไทย ปฏิบัติกันมาถ้าหากว่าเราจะไม่ให้มีสิ่งนี้ตามพุทธวจนะมันก็จะสวนทางกับความเป็นจริงที่มีอยู่ในขณะนี้และอีกอย่างหนึ่งอย่างเช่นชาวจีนในประเทศไทยของเรานี้เมื่อมีการทาศพเขาจะเปะากระดาษเงินกระดาษทองอให้กับบรรพุรุษถ้าหากว่าเราจะนำพุทธวจนะไปใช้คือมันไม่ถูกต้องมันไม่มีในพุทธวจนะ และประเพณีที่เราทํามานะั้นมันจะสวนทางกันหรือเปล่าครับท่านต้องชี้ให้เขาเห็นว่าเขาอยากได้ความจริงหรืออยากได้ความไม่จริงแต่ก่อนเชื่อว่าโลกแบนทุกวันนี้ท่านยังเชื่อว่าโลกแบนอยู่ไหมล่ะครับเพราะมันพิสูจน์ได้ว่าโลกกลมผมทิ้งประเพณีไม่ได้หรอกผมต้องเชื่อว่าโลกแบนก็โลกมันกลมแล้วอะ่ะใช่ไหมมันอยู่ที่ว่าของจริงของปลอมเขาคิดว่าเผากระดาษแล้วมันได้ผลแต่ผู้เ้าบอผมไม่ได้ผลแล้วอย่าลืมว่า ประเพณีของคนทั้งโลกมันเปลี่ยนแปลงตลอดมันไม่อาการลิโกนะครับสิ่งที่เป็นอาการลิโกมีของตถาคตผู้เดียวใช่ไหมอาการลิโกไหมละ่ะทําไมชายไทยเนี่ยใส่เสื้อต้นรัตะนโกสินไม่ใส่เสื้อทําไมไม่รักษาประเพณีเดิมเอาไวล้ล่ะเปลี่ยนทุกอย่างเปลี่ยนแปลงหมดอันนี้จังไม่มีอะไรคงที่เลยภาษาก็เช่นเดียวกันภาษาสมัยรัชกาลที่ห้าสมัยรัชกาลที่หนึ่งท่านลองไปดูสิ ท่านอ่านอ่ะมันคนละเรื่องเลยนะมันภาษาไทยเหมือนกันน่ะทําไมไม่รักษาไว้ล่ะราชบัณฑิตสมัยนั้นก็มีใช่ไหมทาไมเปลี่ยนแปลงอ่ะเอาแค่ราชบัณฑิตในปัจจุบันภาษายังเปลี่ยนเลยสมัยเราเด็กๆอ่านว่าสมดุลใหม่ละสมดุลทุกอย่างมันเปลี่ยนหมดครับประเพณีมันมันไม่มีหลอกที่ว่ามันอาการลิโกครับทุกอย่างมันเปลี่ยนแปลงแต่อริยะประเพณีประเพณีของตถาคตนั้นอาการลิโกและมันคือความจริง แล้วท่านจะเอาของปลอมหรือของจริงให้เขาล่ะครับเราเป็นลูกศิษย์ใครครับเรารักษาพวัดใครเรารักษาประเพณีท่านทราบไหมว่าประเพณีนั้นใครบัญญัติใครเป็นเจ้าของใครเป็นศาสดาหาตัวไม่ได้แล้วรักษาอยู่ทําอะไรครับผมก็ไม่ทราบเหมือนกันแต่ก่อนผมไม่ทราบผมก็เออเอาทําก็ทําน้ำมนต์ก็ทําไปมังสกุลก็ทําไปตามประเพณี แต่พอเรามารู้อ้าวไม่ใช่ของผู้เจ้าเออแล้วเราไปรักษาให้ไขวันเนี้ยเริ่มงงตัวเองเออเรามาบวชในธรรมวินัยของผู้เจ้าแต่เราไปรักษาให้คนอื่นเออ <c oughs> ก็งงเหมือนกันนะและการที่เรามาเป็นพิขุในธรรมวินยัยเราเพื่อทําให้คนเขาฉลาดขึ้นให้เขารู้ธรรมวินยัยให้เขารู้ความจร,รมิงไม่ใช่ให้เขาจมอยู่กับมิจฉาทิฐิอยู่อย่างเดิมเราต้องมีความอาจหารชี้แจงให้ว่า สิ่งใดได้ผลสิ่งใดไม่ได้ผลค่อยๆบอกให้เขาทราบถ้าเขารู้ความจริงแล้วผมว่าไม่มีใครอยากได้ของปลอมหรอกครับเขาอยากได้ความจริงกันผู้เจ้าอุปมาตรงนี้เหมือนบุรุษตาบอดแต่กำเนิดถูกเข้าลวงด้วยผ้าขาวเนื้อดีมาตลอดเลยแล้วเที่ยวเป่าประกาศว่าฉันกําลังห่มผ้าขาวเนื้อดีแต่พอมีหมอมาผ่าตัดลูก,กตาให้เขาตาดีขึ้นมา เขาเห็นว่าผ้าที่เขาห่มเนี่ยเปื้อนขมาเปื้อนฝุ่นสกปรปกมากเลยบุรีคนนี้ทิ้งทันทีแล้วจะหมายมั่นบุรุษที่ให้ผ้าเขาอย่างไงแทบจะฆ่าทิ้งเลยมันหลอกแลามาตลอดถ้าวันหนึ่งเนี่ยญาติโยมเขารู้ความจริงว่าเอ้ยสิ่งที่เราสอนเขาเนี่ยลดน้ามต์ว่ามันได้ผลเนี่ยเธอจะประสบสิ่งที่ดีแล้วเขารู้แล้วว่าผู้เชา่าไม่เคยสอนแล้วแถยังบอกเป็นเดัจฉานวิชาเขาจะโมโหเรามั้ยเนี่ยเราหลอกเขามาตลอดเลยไม่ยอมบอกความจริง ถ้าท่านบอกความจริงสิว่าเอาอาตมากําลังทําน้ําเดลฉานวิชานะใครศรัทธาปริพาชกลัทธิอื่นก็มาเอาใครศรัทธาพู้เจ้าจะมาเอานะถ้าเราพูดความจริงอย่างนี้เขาก็แยกศรัทธาได้แยกที่จะเชื่อได้เท่ากับเราไม่กล่าวตู่ศาสดาด้วยเท่ากับมันไม่จริงใช่ไหมเราซื่อตรงเราตรงไปตรงมาอะไรจริงเราก็บอกจริงอะไรใช่ของพู้เจ้าเราก็บอกของพู้เจ้านี่ไม่ใช่ของพู้เจ้าแต่เราชื่อพู้เจ้าไปน้ําพุทธมนนะอ่ะ ก็กล่าวตูศาสดาสิมันน้ำเดลฉานวิชาน้ำมันตะมันตาเป็นความรู้ของพราหมณ์ไตรเพศที่เขาเชื่อว่าไร่มนใส่น้ำแล้วมันดีแต่ผู้เจ้าบอกไม่จริงไม่ใช่ของตถาคตเรากําลังโกหกคนอยู่ตลอดเวลาเลยใช่ไหมเราก็ต้องแยกแยะ,ะครับแยกแยะข้อมูลใช่ไหมดังนั้นถ้าท่านพูดตรงพูดจริงเออเผากระดาษมันเป็นประเพณีนะยมจะทํากว่าทําแต่ผู้เจ้าบอกมันไม่ได้ผลนะถ้าอยากจะได้ผล ทำจิตให้สงบนะตั้งจิตอยู่กับลมหายใจเข้าออกแล้วก็อุทิศบุญกุศลไปายแผ่เมตตาไปคนตายจะได้รับผลถ้าเขาศรัทธาพระเจ้าเขาก็จะทําตามพระเจ้าทันทีแล้วเขาจะวางทิฏฐิที่ผิดแต่เราดัำไปการันตีให้เขาว่าโอ้ได้แล้วเราก็แต่งเครื่องแบบลูกสีพระเจ้ามันก็เลยไปกันใหญ่ครับเขาพอเข้าใจไหมครับ